หมดโทษเถอะครับคุณคิดว่ากองทัพไทยจะยอมได้ยังไงคุณคิดว่าคนไทยจะยอมได้ยังไง
แต่วิเคราะห์แบบนี้มันเหมือนเข้า
โอ้โห เดี๋ยวหยุดหายใจหน่อย ไอ้หมอนี่มันเป็นอาจารย์หรือเปล่า <laughs> มันเป็นอาจารย์ด้วยเปล่าครับพี่ สอนที่ไหนเนี่ย มันสอนที่ไหนเนี่ย ต้องระวังนะครับนะ ระวังอย่าส่งลูกไปเรียนที่มันสอนอยู่นะ เออ ตรรกะวิบัติหมดเลยครับนะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ รู้ว่าเป็น เอ่อ อะไรนะ เป็น เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายใช่ไหม นะครับ เออ ไอ้เรื่องชั้นสิบสี่นี่ก็มาเถียงคอเป็นเอ็นเลยครับนะ เถียงคอเป็นเอ็นเลยเรื่องนี้เหมือนกัน นะ เออ เป็นไปได้นะ ฟังขำๆแล้วกันนะครับพี่
ข้างนายก แล้วก็แก้ตัวให้นายกนะคะ
ไม่ฮะ อันนี้คือการเข้าข้างสติปัญญาของคนที่มีวุฒิภาวะคือผมก็จะบอกว่าถ้าคุณบอกว่า uncle อยากได้อะไรบอกอุ๊งอิ๊งมานะอุ๊งอิ๊งทำให้หมดผมคำถามผมคือคุณคิดว่านายกเนี่ยสามารถยกแผ่นดินไทยให้คุณฮุนเซนได้หรือเปล่าก็คุณ
โห ขนาดอยากได้อะไรให้บอกเดี๋ยวจัดการให้ <laughs> ดูเห็นไหม <laughs> พี่นอมบอกความคิดต่างนะครับนะ เอ่อ ผมไม่ได้มาป่วน ผมย้ายค่ายนะครับนะ เอ่อ ซุปเปอร์แบนนะครับนะ โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะฮะ เอ่อ ไม่น่าเป็นอาจารย์นะครับนะ แถจริงๆ อ่ะ
คุณเซนขอให้เปิดด่านก่อนนายกยังไม่ยอมเปิดให้เลยใน
แต่เราไม่ควร
อุ๊ย
สายเนี่ย
พูดแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องไงไม่ควรพูดคำพูดไม่เหมาะสมทำผิดพูดผิดขอโทษไม่เถียงแต่จะบอกว่าไปตีความว่านี่คือการขายชาติคือการพร้อมจะยกแผ่นดินไทยให้เกินไปครับเพราะอะไรเพราะหลัก
แล้วไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ที่พูดกันอยู่เนี่ย มันถูกเซ็นไว้สมัยใครวะ
ฐานมันอยู่ในคลิปอยู่แล้วฮุนเซนขอแค่เปิดด่านนายกอุ๊งอิ๊งยังไม่ยอมเลยครับนายกอุ๊งอิ๊งโต้กลับไปบอก uncle คะถ้าจะให้พวกเราเปิดก่อนแล้วมารอห้าชั่วโมงเนี่ยไม่ได้อุ๊งอิ๊งขอแถลงร่วมกันแล้วเปิดพร้อมกันได้ไหม
ตลอดทั้ง สิบเจ็ด นาทีไม่มีคำว่าไม่ได้จากปากอุ๊งอิ๊งนะครับ ไอ้นี่ตรรกะวิบัติมากนะครับนะ ต้องเจอกับอาจารย์อะไรนะ เดี๋ยว เอ่อ นักจิตวิทยา <laughs> ต้องเจอนะ นะครับนะ ก็ใครที่มีลูกมีหลานก็ระวังแล้วกันนะครับนะ ระวังไปเจออาจารย์แบบนี้เข้ามันก็จะไปกันใหญ่ เดี๋ยวกลับบ้านมาจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ
นี่คือการเจรจาทางการเมืองผมกำลังจะบอกว่าความจริงประเด็นที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดตอนนี้ไม่ใช่ว่าไอ้เรื่องคลิปสิบเจ็ดนาทีนี่หรอกครับมันคือความขัดแย้งปมการเมืองความไม่ไว้วางใจระหว่างฝ่ายการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง
อาจารย์ตินใช่ใช่
และก็ฝ่ายกองทัพ คือถ้าผมพูดแบบตรงไปตรงมาที่สุดนะถ้ามันไม่ได้มีคำพูดของแม่ทัพภาคที่สองที่บอกเอาดวลกันเลยจะมาดูแล้วกันนะถ้าใครจะมาก็มาดวลกันเลยสมมติไม่มีคำพูดตรงนั้นเนี่ยถามว่าสถานการณ์มันจะตึงเครียดถึงขั้นที่นายกต้องโทรไปคุยแบบนี้ไหมอันนี้เป็นคำถามที่ผมฝากตั้งคำถามไว้นะคืออยู่ดีๆนายกบอกว่าวันนี้ฉันอยากคุยกับ uncle มากเลยยกหูผมไม่ใช่ นายกโทรไปเพราะมีเหตุจำเป็นเหตุจำเป็นที่ว่านายกออกมาแถลงแล้วก็เพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดไม่รีบคุยให้คลี่คลายสถานการณ์สถานการณ์จะตึงเครียดและคนที่ตายไม่ใช่แม่ทัพคนที่ตายไม่ใช่นายกครับคนที่ตายคือชาวบ้านและก็ทหารหนุ่มๆที่ต้องถูกส่งไปประจำที่ชายแดน
แต่คำพูดของแม่ทัพภาคสองเป็นการพูดกับนักเรียนในร้อยจปรเป็นการพูดภายในของเรานะคะจริงๆแล้วไม่ได้เป็นคำพูดที่จะเป็นระหว่างประเทศแต่สิ่งที่นายกอุ๊งอิ๊งพูดกับสมเด็จฮุนเซนหลายคนบอกว่ามันเหมือนกับว่าเราเป็นเมืองขึ้นของเขมรเลย
คือ เราวิจารณ์ได้ครับเราเป็นประชาชนคนไทยเราเป็นเจ้าของประเทศนายกต้องทำงานให้เราเพราะเราวิจารณ์ได้ว่านายกพูดผิดพูดถูกแต่ผมก็จะบอกว่าถ้าเราตีความอย่างมีสติเนี่ยเราจะไปตีความเลยเถอะว่านายกพร้อมจะยกแผ่นดินไทยให้เนี่ยไม่ใช่และโทษนะครับท่านแม่ทัพท่านจะพูดที่ไหนเนี่ยท่านเป็นแม่ทัพคำพูดท่านถูกรายงานสื่อโซเชียลมีเดียเต็มไปหมดออกข่าวไปหมดถามว่าท่านแม่ทัพพูดเพราะท่านรักชาติถูกไหมไม่มีใครเถียงถูกไหมครับนายกพูดก็เพราะนายกรักชาติแต่มันมีวิธีการคนละแบบนี่คือความ
ค่ะ
ถ้ามึงบอกนายกรักชาติกูปิดแล้ว <laughs> เออนะคนเรานะสถานการณ์นี้มันทำให้ ได้เห็นเนาะได้เห็นแล้วต้องขอบคุณคุณหมวยนะครับนะคุณหมวยลิศลาที่เป็นพิธีกรแทนคุณหนุ่ม นะยังไงก็โทรเพราะว่านายกอยากโชว์ <laughs> เออนะครับนะ โอเคโอเคปิดให้แล้วครับพี่วงเดือนนะครับนะแหมก็เติมสีสันบ้างนะเดี๋ยวจะง่วงนอนกันซะก่อน ขอบคุณ หนึ่งพันแปดร้อย ท่านนะครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนถึงเวลานี้ นะครับเป็นไปได้นะต้องเจออาจารย์ตรินใช่นะอาจารย์ตรินของมหิดลนะเออนี่ถูกคู่แน่ๆเลยนะ แม่ นะครับนะ <laughs> อาจารย์กลัวกาก คำพูดนายกคือกบฏนะครับนะเออใช่ใช่ใช่ อยากเห็นหน้าคนพูดเข้าข้างนายกนะครับนะอุ้ยคนนี้ออกรายการบ่อยครับพี่นะครับ ออกรายการบ่อยนะ ก็ติดตามผลงานของท่านได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าตัวตึงของพรรคแดงนะครับนะตัวตึงเลยตัวตึงเลยนะครับนะไม่รู้ว่ามีความเอ่อเกี่ยวพันกันในสถานะอะไรนะครับนะไปเป็นอาเป็นหลานกันด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ฟังเมื่อตอนกลางวันเนอะ ตอนนี้เราต้องรักกันนะครับ หน้าคุณหมวยเครียดมากตอนสัมภาษณ์ใช่ครับพี่สัญญา <laughs> เมื่อกี้นั่งดูคุณหมวยนี่คิ้วชนกันเลยนะเวลาฟังเวลา <laughs> ชื่อนายพีรพัฒน์เหรอฮะปริยวงศ์เหรอครับชื่อเขาเหรอ คนนี้นะ อ๋อ ไม่เป็นไรไม่อยากรู้จักไม่อยากรู้จัก แบกหนักเหมือนแขกคำผกานะ อังเคิลนะครับนะ ว่าแล้วฝ่ายเดียวกันกับนายกนะครับ ชัดเจนครับ คนนี้เขา เขา เออ แต่ก็มันมีอยู่จริงเนาะนะครับ ตอนที่เขาไปเถียงเรื่องกรณีชั้น สิบสี่ ในรายการแบบนี้แหละนะครับนะ เขาก็ไปที่สุดโต่งเหมือนกันนะครับนะ เออ พยายามยอมรับว่าเป็นคนที่ขยันอ่านหนังสือนะครับนะ เอ่อ การเอามาตราในแต่ละแง่มุมของกฎหมาย เอามา เอามาซักค้านใช่ไหม เออ เอามาซักค้านในรายการเนี่ยต้องยอมรับว่า เออ หมอก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน แต่เรื่องทัศนคติครับ เป็นเรื่องที่จะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ระมัดระวัง นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของใครที่บังเอิญ ได้ไปเป็นลูกศิษย์นะครับนะ อันนี้รู้สึกเป็นห่วงแทนนะครับ ทีวีชอบเอาไปออกรายการ ก็รายการทีวีชอบครับ พวกนักพูดแบบนี้ เหมือนสื่อสารมวลชนนะครับนะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อยากจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่สื่อไม่ค่อยเข้าข้าง จะเรียกว่าเข้าข้างไม่ได้เนอะ เราไม่ต้องการคนเข้าข้าง สื่อมักไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบลุงพีแล้วกัน อันนี้ใช้คำว่า เพราะว่าลุงพีแกเวลาถามแล้วแกไม่ค่อยตอบอะครับ สัญชาตญาณของสื่อเนี่ย โดยเฉพาะสื่อภาคสนามเนี่ย สื่อสายการเมือง สื่อสายทำเนียบเนี่ย เวลาเขาเจอนักการเมืองเขาอยากได้ข่าวแหละครับนะ แล้วก็พยายามถามนู่นนั่นนี่นะครับ เหมือนที่ วัฒนานานุ่วมจำได้ไหมครับนะ ถามไอ้เรื่องคาสิโนเนี่ยถามจนเป็นเรื่องนะครับนะ ซึ่งท่านเป็นคนไม่ค่อยพูดครับนะ ท่านเป็นคนทำงานอย่างเดียว แล้วก็จะพูดอีกทีก็นู่นน่ะงานเสร็จแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับแหละบุคลิกแบบนี้เนาะนะครับ เราคงจะไป เอ่อล่วงเกินหรือก้าวก่ายอะไรท่านไม่ได้หรอกนะ อันนี้เราเราไม่คงไม่จะไปไม่ละเมิด นะครับ สิทธิส่วนบุคคลในการที่จะให้สัมภาษณ์ หรือไม่นะครับนะ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ครับ หลังจากที่ได้มติจากทางพรรคเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอ่อท่านก็ยังพูดกับสื่อนะครับนะว่าเอ่อมติจากทางพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ตกลงเดี๋ยวให้ ตัวท่านนะครับไป เอ่อ ไปแจ้งให้กับนายกทราบโดยตรง นะครับนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ได้ไม่ได้มีการอธิบายในรายละเอียดแบบว่า ไปบอกให้นายกลาออกถ้าไม่ออกพรรคจะถอนตัว ก็ไม่ได้พูดอะไรชัดเจนขนาดนั้นแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มี ข้อมูลแบบนี้ออกมา แล้ววันนี้ทางคุณจุติไกรฤกษ์นะครับรองหัวหน้าพรรคก็ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ามติ ของพรรครวมไทยสร้างชาติยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้รอดูท่าทีของนายกรัฐมนตรีเท่านั้นครับนะ เงื่อนไขที่รวมไทยสร้างชาติจะอยู่ คุยต่อในสเต็ปต่อไปคือท่านต้องลาออก นะครับ แล้วจะเอาไงค่อยว่ากัน แต่ถ้าไม่ลาออกจะไม่มีการคุยและไม่มีการต่อรองใดๆนะครับนะเออเพราะฉะนั้นก็อยากเรียนให้ทุกท่านที่เป็นผู้สนับสนุนหรือกองเชียร์เนี่ยได้ทราบนะครับนะยังไงก็อดใจรออีกนิดนึงครับสวัสดีพี่สุทธิลาด้วยนะครับนะฮะ ลุงพีเป็นนายกต้องขยันพูดหน่อย ก็คงจะต้องเป็นทีมงานโฆษกแล้วล่ะครับนะฮะเอ่อเขามีโฆษกเอ่อประจำอะไรนะเขาเรียกว่าโฆษกรัฐบาลใช่ไหมครับนะก็จะเป็นผู้ที่จะเอ่อนำข้อมูลมานำเสนอครับนะ ก็สิ่งเหล่านี้คงจะไม่สามารถเปลี่ยนบุคลิกได้ในชั่วข้ามคืนใช่ไหมครับ นะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่าคงไม่มีใครไป ไปเปิดปากท่านได้แล้วกันถ้าท่านไม่อยากจะพูดด้วยนะครับ ที่น่าแปลกใจวันนี้ใครได้ดูคลิปที่ครูแหม่มได้โพสต์เอาไว้นะครับนะ เอ่อเห็นแล้วก็รู้สึกอึ้งมากเลยซึ่งท่านยังใช้โทรศัพท์โนเกีย เอ่อแบบกดปุ่มนะครับนะเอ่อลุงพีไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนพี่น้องครับ ไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟน ใช้โทรศัพท์รุ่นกดปุ่มไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไร ดูเหมือนว่าจะเป็นเอ่อช่วง รุ่นน่าจะใกล้เคียงกับพวกสามสามหนึ่งศูนย์อะไรพวกนั้นน่ะแต่ดูหน้าจอแล้วมันจะใหญ่กว่านะครับ ใครที่ได้เห็นคลิปของครูแหม่มก็น่าจะพอจะมองออก แล้วก็ได้ทราบว่า เอ่อในเรื่องของเพลงโปรดของท่านเนี่ย ก็จะเป็นเพลงของสุนทราภรณ์ นะครับแล้วก็เพลงที่เข้ารายการวันนี้ครับนะ เพลงผู้ชนะใช่ไหมของเสกโลโซ ก็เป็นเพลงโปรดของว่าที่นายกคนที่สามสิบสองนะครับ ไม่ทันไรเลยเอาประวัติของว่าที่นายกมาบอกซะแล้ว ที่ว่าไม่คุยไม่ต่อรองอะไรทั้งนั้นคืออะไรครับอยู่ต่อหรือออกจากรัฐบาล ท่านด็อกเตอร์ วิอะไรฮะเนี่ยวิสถาน ถ้านายกไม่ลาออก รวมไทยสร้างชาติถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ นะครับอันนี้ชัดเจนนะครับพี่นะท่านด็อกเตอร์นะครับนะเสนอคุณเอกกี้เป็นคนโอ้โหพี่แอน เออเดี๋ยวขี้กากขึ้นนะ มานั่งคุยกับพี่ๆตอนเย็นอย่างนี้ดีกว่าวันละสองชั่วโมงนะครับนะเอ็นดูลุงพีใช้โทรศัพท์นะพี่อรวรรณเออนะครับว่าที่นายกชอบชอบพี่นกชอบก็ปรบมือสิครับ ขอบพระคุณ หนึ่งพันหกร้อย ท่านนะครับนะอยู่กันอย่างเหนียวแน่นเลยนะครับก็ฝากเอกกี้ไว้ด้วยครับใครที่เพิ่งเข้ามาเจอกันเป็นครั้งแรก เอกกี้ไลฟ์ทุกวันนะครับช่วงหกโมงครึ่งช่วงเย็นๆครับนะถึงเวลาก็ประมาณสามทุ่มเนาะไม่เกินสามทุ่มตอนนี้ก็สองทุ่มสี่สิบห้า นะครับซื้อเป๋าตังเลยใช่ไหมพี่อาจบอกนะครับนะ พูดได้ดี <laughs> ท่านจะพูดเฉพาะที่ท่านควรพูดเท่านั้นท่านไม่บ้าน้ำลาย <laughs> คนทำงานก็อย่างนี้แหละครับนะคนทำงานคนเรียนเก่ง นะครับส่วนมากจะไม่ค่อยไม่ค่อยคุยหรอกนะเออไม่เหมือนเอกกี้ขี้โม้นะครับนะเรียนก็ไม่ค่อยเก่งนะครับนะ พี่นิชาบอกรอมานานหลายเดือนแล้ว รออีกนิดเดียวครับนิดเดียวเลยนะครับนะ ก็ ตอนนี้มันก็เหมือนกับการเขาเรียกว่าอะไรครับ การ คุยใน step ต่อเนื่องเนี่ย ซึ่งเอกกี้ ค่อนข้างมั่นใจนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับว่า จะต้องลาออกครับ นะจะต้องลาออก แต่มั่นใจเลยครับมองข้ามช็อตไปแล้ว เอกกี้มองข้ามช็อตไปแล้วนะครับว่า เปลี่ยนนายกแน่นอน กำลังลุ้นอยู่ว่า กำลังลุ้นอยู่ว่า จะได้ท่านเศรษฐพุทธมาเป็นรัฐมนตรีคลังหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้ว จุดเปลี่ยนนายกเนี่ยมันมาเร็วกว่าที่คาด ไว้อย่างน้อย สองถึงสาม เดือน นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าคุณเศรษฐพุทธจะ early retire นะครับขอเกษียณก่อนเพื่อมารับบทบาทสำคัญนะ นะครับนะแล้วที่อยากทราบก็คือเอ๊ะใครนะ จะมาดูพลังงานแทนคุณพีนะ นะครับวันนี้เห็นสัญญาณบางอย่าง จากพลังประชารัฐครับพี่นะครับ ก็เอกกี้ก็มีความฝันอยู่นะครับพี่ๆครับนะ ก็พูดตามตรงแบบไม่อายแหละนะส่งเสียงถึงพลังประชารัฐด้วยก็ได้ว่า โดยส่วนตัว อยากได้หม่อมกรกสิวัฒน์ครับมาช่วยพลังงานกับลุงพีนะครับ อยากได้หม่อมกรครับนะ เอ่อซึ่งกรรมการบริหารพรรคก็จะอยากได้หรือเปล่าไม่รู้แต่เอกกี้ขอว่าอยากได้หม่อมกรมาช่วยงานลุงพีนะครับนะมันก็จะถูกคู่แล้วก็ น่าจะเป็นหมอเฉพาะทาง ที่สามารถแก้อาการแล้วก็รับงานต่อเนื่องจากจากลุงพีได้ครับนะ จริงๆแล้วโจทย์ใหญ่ไม่ได้อยู่ที่รวมไทยสร้างชาติครับนะโจทย์ใหญ่มันจะอยู่ที่คู่ เอ่อคู่กรณีเพื่อไทยกับภูมิใจไทยนั่นแหละครับ แล้วที่สำคัญนะครับนะพรรคเอ่อพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ย อันนี้ก็ต้องวัดใจลุงป้อมเนาะแต่ดูท่าทีแล้วพร้อมร่วมครับนะถึงแม้วันนี้จะมีอาการปฏิเสธออกมาให้เห็นบ้างแต่ก็เป็นการปฏิเสธแบบมีเชิงนะครับนะ ซึ่งการได้มาของพลังประชารัฐเนี่ย ไม่อยากจะนึกเลยว่า มันจะมีพรรคไหนแจ็คพอตโดนเขี่ยออกจากพรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่า รู้สึกตังหงิดตังหงิดไงไม่รู้นะพี่สัญญานะครับนะรู้สึกตังหงิดตังหงิดนะครับนะใครมาเป็นกลาโหมนะ โอ้ ก็ต้องบอกตามตรงนะครับนะชั่วโมงนี้เนี่ยสงสัยสงสัยพี่ใหญ่จะต้องเล่นแทนครับ ดูแล้วพี่ใหญ่น่าจะต้องเล่นแทนนะครับนะในบรรยากาศแบบนี้ นะครับก็รอดูครับเพราะวันนี้ เท่าที่ สังเกตเห็นนะครับความพร้อมของลุงป้อมแล้วก็พลพรรค พลังประชารัฐแล้วรู้สึกว่า รู้สึกสังหรณ์ใจยังไงชอบกลครับ รู้สึกสังหรณ์ใจ นะครับนะเห็นไหมครับรัฐบาลใหม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นตั้งเยอะแล้วจะมาให้รวมไทยสร้างชาติถอนถอนเมื่อไหร่ก็ถอนได้ ถอนเมื่อไหร่ก็ถอนได้ นะครับนะ รอแม่ทัพภาคสองเกษียณเหรอครับรอแม่ทัพภาคสองเกษียณเหรอครับโอ้โหอันนี้ต้องบอกตามตรงพี่บ่าวครับนะอย่าลืมอะไรฮะเนี่ย อย่าลืมโฆษกรัฐบาลคุณพี <laughs> พี่หนูใหญ่ ยังไงแม่ทัพภาคสองเนี่ยต้องเรียนตามตรงครับว่าด้วยความเคารพนะครับนะเคารพในหัวจิตหัวใจของท่านนะในความเป็นทหารหาญแล้วก็ หัวจิตหัวใจนี่เต็มร้อยจริงๆแต่ว่าในการที่จะมาเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ นอกจาก ความรู้ความสามารถบารมี อาวุโสหลายสิ่งหลายอย่างครับ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่จะต้องมามาประกอบกันเนาะซึ่งเราก็ได้ทดลองรัฐมนตรีกลาโหมพลเรือนมาสองคนแล้วนะครับนะทั้งคุณสุทินคลังแสง แล้วก็มาคุณภูมิธรรมนะครับมันก็เห็นว่าเห็นไหมครับว่ากองทัพก็เกิดความระส่ำระสายที่สำคัญ ที่สำคัญจำได้ไหมครับก่อนหน้านี้ก็มีว้าแดงมาประชิดชายแดนฝั่งพม่านะครับฝั่งตะวันตกแล้วก็กัมพูชาก็เหิมเกริมมากเลยนะครับสองพ่อลูกตอนนี้ก็ยังไม่ ยังไม่ลดลาวาศอกนะครับก็ยังพยายามลุกไล่อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น เอ่อต้องเจอต้องเจอลุงครับนะแต่สำคัญว่าจะเป็นลุงไหนเท่านั้นเองครับ นะครับต้องเป็นลุงไหนเท่านั้นเองก็อันนี้เอ่อเป็นการคาดเดานะครับนะแต่ว่ารู้สึกสังหรณ์ใจชอบกลว่าจะมีพลังประชารัฐ อยู่ในรัฐบาลใหม่ครับนะฮะ ส่วนเอ่อจะมีใครกระเด็นออกไปนั้นหรือไม่นะครับก็เดี๋ยวท่านรอดูแล้วกัน นะรัฐมนตรีมหาดไทยขอท่านเรวัตโอ้โห นะครับนะภูมิธรรมทำงานไม่เป็นเอ่อพี่ทวันรัตน์ครับเอกกี้มองว่า บรรดารัฐมนตรีในส่วนของเพื่อไทยเนี่ย เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจอะไรเองเลยครับนะเขาต้องเอ่อเขารวมศูนย์จะต้องรับคำสั่งจากสทรแต่เพียงผู้เดียวครับ ชัดเจนครับชัดเจนไอ้ความเกรงใจความไม่สบายใจต่อกัมพูชาที่มาร้องเพลงชาติมาลุกลานอธิปไตย อะไรต่างๆนานาเนี่ยภูมิธรรมไม่กล้าทำอะไรจนบรรดาแม่ทัพนายกองทั้งหลายเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ฟังรัฐมนตรีว่าการแล้วเขาขอตัดสินใจเองเพราะว่า เขาเป็นทหารของพระราชาครับ นะฮะเอ่อ นายกไม่ลาออกจะทำยังไงต่อไปคะ ก็ ก็ต้องไล่ครับนะพี่นงนุชครับ เอ่อ ต้องไล่ครับต้องลงบันไดหนีไฟครับ นะฮะแต่กี้เชื่อว่านะครับเปอร์เซ็นต์ในการยอมมีมากเหลือเกินครับแต่ แต่ เรื่องนี้จะไม่ลงตัวเลย นะครับ ถ้าสทร มีการขอต่อรอง ในเรื่องของคดีความครับ ชอบต่อรองครับก่อนกลับมาก็ต่อรองอย่างเรียกว่า เต็มที่แล้วล่ะนะครับนะ ต่อรองเต็มที่แล้วซึ่งครั้งนี้เนี่ย ก็คงจะต้องเขาเรียกว่ามีเชิงเหมือนกัน นะครับแต่ไม่มีทางเลือกครับไม่มีโอกาส นะครับเพราะว่าทางเลือกแล้วก็ทางรอดนั้นเนี่ยเหลือน้อยเต็มทีครับนะอาจจะเปลี่ยนหนักให้เป็นเบา นะครับก็พอจะเป็นไปได้ นะครับนะพอเป็นไปได้ ก็ยังไงก็ขอให้ลงดีๆอย่าให้ไล่นะครับสทรชอบต่อรองนะครับใช่ครับนะเขาจะไม่ยอมเสียอะไรเปล่าๆฟรีๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสียอำนาจความเป็นผู้นำรัฐบาลนะครับ สิ่งหนึ่งที่เอกกี้มั่นใจนะครับนะว่านายกจะตัดสินใจ ยอมลาออกเพราะว่าภายใต้ จำนวนสสเดิมเนี่ย พรรคเพื่อไทยก็ยังมีสัดส่วนในการได้ตำแหน่งรัฐมนตรีมากกว่าพรรคร่วมอื่นๆอยู่ดีนะครับอันนี้คือสิ่งเดียวเท่านั้นแหละที่เป็นแรงจูงใจครับให้เพื่อไทยเนี่ยยอมถอยนะครับนะแล้วก็ไม่ให้สถานการณ์มันลุกลามบานปลายนะครับเพราะกับสิ่งที่ ลูกสาวตัวดีเนี่ยได้ทำไว้เนี่ย ตอนนี้มันยังบาดเข้าไปในหัวใจของพี่น้องทหารโดยเฉพาะแม่ทัพภาคที่สอง นะครับ มันจะไม่มีวันหายไป ในช่วงระยะเวลาอันสั้นนี้แน่นอน นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ขนาดไปไปหาแม่ทัพภาคสอง ยังโดนไมโครโฟนโขกหัวซะนะ มันถึงจุดต่ำสุดแล้วครับนะชนิดที่ว่านักข่าวก็ยังไม่เกรงใจแล้วนะครับเอาไมค์ฟาดหัวเพราะฉะนั้น เ เจ้าตัวเขาเองเนี่ย ตัวเจ้าตัวของนายกเองเนี่ย จริงๆแล้วถอดใจไปนานแล้วครับ ถอดใจไปนานแล้ว แต่คนที่สั่งว่าอย่าเพิ่งลงจากหลังเสือ ก็คือสทรครับสทรครับนะฮะ มันติดใจคนไทยทุกคนใช่ครับพี่ ติดใจคนไทยทุกคน แน่นอนครับมันมันเป็นมันเป็นบาดแผลที่ ยากที่จะลืมแล้วก็ มันมันก็ยากที่จะเกิด เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับนะจริงๆแล้วกับสิ่งที่ สิ่งที่นายกได้แสดงเปิดเผยท่าแท้ แล้วก็ตัวตนออกมาผ่านคลิปเสียงที่ฮุนเซนปล่อยมาเนี่ยนะครับนะ ถ้าเทียบวัดกับความรุนแรงกับแผ่นดินไหว แล้วก็ตึกสตงพังเนี่ย บางทีตัดสินใจยากนะครับนะว่าความรุนแรงของเรื่องไหนมันมากกว่ากันนะครับ ตัดสินใจยากมากครับบอกตรงๆนะครับนะ เออเพราะฉะนั้น โอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับนะถ้าเป็นสมัยก่อน ถ้าเป็นสมัยก่อน นะครับ เขาจะเรียกว่าเกิดเหตุ เกิดเหตุอาเพศ เกิดเหตุอาเพศในบ้านในเมืองนะแผ่นดินไหวน้ำท่วมตึกถล่ม เห็นไหมครับ ตั้งแต่ต้นปีมาน้ำท่วม เหนือจดใต้ มาแผ่นดินไหวตึกถล่ม แล้วก็ มาพูดจา ให้คนไทยได้รู้ ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ในใจ คิดอย่างไร ไม่อยากจะใช้คำรุนแรงว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้า คนคนนั้นเนี่ย ไม่ได้เป็นกาลีบ้านกาลีเมืองนะครับ สมัยก่อนเนี่ย เวลาเกิดเหตุรุนแรงขึ้นในประเทศเนี่ยเขาจะต้องดูนะครับนะว่ามันมีตัวกาลีบ้านกาลีเมืองอยู่ที่ไหน มันถึงเกิดภัยธรรมชาติลงโทษ นะครับ ซึ่งตอนนี้ มันก็เฉลยออกมาแล้ว นะครับ ด้วยความเคารพ เดี๋ยวจะหาว่าซ้ำ เติมนะครับนะเออ กรรมเริ่มทำงานแล้วนะพี่หมูเอ้า พี่หมูสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่หมูครับกรรม เริ่มทำงานแล้วนะ ก็ พิเศษเฉพาะตัวห้ามเลียนแบบนะครับพี่ๆ การที่คนคนหนึ่งนะครับนะใช้เวลา ในการคุยโทรศัพท์สิบเจ็ดนาทีหกวินาที ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศเนี่ย นะครับ ด่าทอแล้วก็ขับไล่ นะครับทั่วทุกภูมิภาค มากมายถึงขนาดนี้ครับ นะครับเอ่อสร้างวีรกรรมแข่งกับพ่อนะครับนะกระตุกแล้วครับเหรอพี่บ่าวโอ้โอเคครับแสดงว่าเขาเตือนแล้วว่าพอแล้วแค่นี้ก็บอบช้ำแล้วนะครับ I love TikTok นะ <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ให้กำลังใจกันวันนี้นะครับนะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น กับอีกหก หกพันใจนะครับนะขอบพระคุณพี่ๆครับขอบพระคุณใจส้มทุกดวงขอบพระคุณของขวัญทุกชิ้นนะครับที่มอบให้แล้วก็พี่ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันจนถึงเวลานี้นะครับ ขอบคุณพี่ปลื้มอันดามันครับพี่คนหลังเขาเจ้านายจอมป่วนพี่สุวสาพี่กรกิ่งจันทร์นะครับนะขอบคุณพี่กรมากๆนะวันนี้มาเอ่อมามอบกล่องสมบัตินะครับให้ร่วมสนุกกันนะครับก็ขอบพระคุณมากๆครับ ขอบพระคุณน้องจุกครับโอ้โหคิดถึงมาหลายวันแล้วนะครับนะ